สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Music Me Review กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พาทุกคนมาชม Baby Grand Piano จาก KAWAI มีชื่อรุ่นว่า KAWAI จี แอล สิบ ครับ KAWAI จี แอล สิบ ตัวนี้นะครับ เป็น Baby Grand เป็น grand ตัวเริ่มต้นที่ทาง KAWAI ประณีตในการออกแบบในการสร้างสรรค์ให้ตัวนี้เข้ากับทุกมุมของบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มากและก็ใช้พื้นที่น้อยเมื่อเทียบกับแกรนอื่นๆ ทำให้ทุกมุมของบ้านนะครับ สามารถมีตัวนี้วางไว้ได้เลยครับ ระบบลิ่มคีย์ของตัว จี แอล สิบ ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบที่เรียกว่า Millennium ทรี Action ซึ่งจะเป็นระบบแบบ สาม จังหวะ ซึ่งหากเรากดลิ่มคีย์ลงอย่างช้าๆนะครับ เราจะรู้สึกได้ถึงแรง สาม ขั้นของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวของระบบตัวควบคุม ตัวนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นชื่อว่า เอ บี เอส Carbon ซึ่งจะมีความทนทาน แข็งแรง และทนต่อสภาพอุณหภูมิต่างๆได้นะครับ หากในอุณหภูมิที่ความชื้นสูง ตัว เอ บี เอส Carbon ตัวนี้นะครับ จะไม่ขยายตัวเหมือนไม้ปกติทำให้ใช้งานได้นานและก็ดูแลรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Baby Grand หรือ Grand Piano นะครับ ก็จะเป็นตัวที่วางโน้ตหรือ Music Rack ตัวนี้ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับด้วยกัน สามารถปรับตามระดับตาที่เรามองเห็น ทำให้ใช้งานและก็มองได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ และขนาดของ จี แอล สิบ Baby Grand ตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาคือตัวเล็กและก็เข้ากับทุกมุมของบ้านอยู่แล้วนะครับ ความยาวของเขานะครับจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความสูง หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตร และน้ำหนักตัวเครื่องทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมครับ และตัวหัวค้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวค้อนแบบ สอง ชั้น วัสดุไม้เป็นไม้เมเปิล สักหลาดเป็นขนแกะครับ และมาในส่วนของที่เป็นลิ่มคีย์นะครับ ตัวลิ่มคีย์เนี่ยจะเป็นลิ่มคีย์ไม้ วัสดุลิ่มคีย์สีขาวจะเป็นอะคริลิกเรซิน ส่วนลิ่มคีย์สีดำจะเป็นฟีนอลเรซินครับ และในส่วน soundboard ของรุ่น จี แอล สิบ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุไม้สนนอก หรือที่เรียกว่า Solid Spruce และทาง KAWAI ก็ยังมีโครงสร้างพิเศษที่ทาง KAWAI เขาเรียกว่า V-Pro Plat จะเป็นโครงสร้างเหล็กที่ให้ความสวยงาม ความแข็งแรงกับเปียโน KAWAI ครับ ในส่วน pedal ที่เป็น pedal สามก้านนะครับ ส่วนของที่เป็นแกรนด์เปียโนหรือ Baby Grand เนี่ยจะมีความแตกต่างกับ upright เปียโนกันอยู่ประมาณนึงนะครับ ใน pedal สามก้านของ Baby Grand จี แอล สิบ ตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย Soft Pedal Sostenuto Pedal และก็ Damper Pedal ครับ และก็ถึงในเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูว่า จี แอล สิบ ตัวนี้จะเสียงดีแค่ไหนกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ KAWAI Baby Grand GL สิบ นะครับ ชื่นชอบเสียง ชื่นชอบดีไซน์เอกลักษณ์ตรงไหนก็สามารถพิมพ์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่านะครับ รุ่นนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่ผู้ที่เริ่มต้นหัดเล่นไปจนถึงระดับมืออาชีพได้เลยนะครับ ด้วยดีไซน์ขนาดที่เป็น Baby Grand ก็สามารถวางได้ทุกมุมของบ้าน และใช้พื้นที่น้อยมากกว่าแกรนอื่นๆ อีกทั้งเขายังมีล้อนะครับ เราสามารถจะเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน และระบบฝาปิดนะครับ เราสามารถเปิดสุดเป็นการ Open หรือจะเป็น Soft Open หรือเป็น Close ก็ได้ เพื่อให้เสียงมีมิติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในการบรรเลงครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของตัว GL สิบ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จะมี สอง สีด้วยกัน ก็คือสี Polish Ebony หรือสีดำเงา และก็ Polish White ก็คือเป็นสีขาวเงาแบบรุ่นนี้นะครับ สามารถสอบถามสินค้า ถามสเปค หรือสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อได้ที่ Contact ที่ขึ้นด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ Contact ไว้ด้านล่างอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ข้างหน้าจะมีรุ่นไหนดีๆ รุ่นไหนเสียงดีๆ สเปคดีๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ชมให้ฟังกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ